สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องสิทธิของผู้บริโภคนะคะ โดยคุณครูลาวัณย์ ตัณฑ์สิทธิวงศ์นะคะ สิทธิของผู้บริโภค ผู้บริโภคคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งสินค้าและบริการบางชนิดไม่มีคุณภาพ หรือมีราคาแพงเกินจริง ทำให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นผู้บริโภคจึงควรทราบสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภค เพื่อให้สามารถปฏิบัติตนในการเลือกซื้อและใช้สินค้าและบริการได้อย่างถูกต้อง สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะคะ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่ควรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายไว้ 5 ประการ ได้แก่ 1. สิทธิในการเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างอิสระ หมายถึงสิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการด้วยความสมัครใจของผู้บริโภค โดยปราศจากการชักจูงอันไม่เป็นธรรม ใครจะมาบังคับเราไม่ได้นะคะ ข้อที่ 2 สิทธิในการได้รับข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณา หรือการแสดงคุณภาพสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอ คือผู้ผลิตสินค้าและบริการต้องนำเสนอข้อมูลตามความเป็นจริง และไม่แสดงข้อมูลที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด หลงซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะคะ ข้อ 3 สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ หมายถึงสิทธิที่จะได้รับสินค้าและบริการที่ปลอดภัย มีคุณภาพได้มาตรฐานไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สิน ในกรณีที่ใช้ตามคำแนะนำ หรือระมัดระวังตามสถานะของสินค้า หรือบริการนั้นแล้วนะข้อที่ 4 สิทธิที่จะได้รับการชดเชยความเสียหาย เมื่อถูกละเมิด หมายถึงสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง และชดใช้ค่าเสียหายเมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ข้อที่ 5 สิทธิที่จะได้รับ ความเป็นธรรมในการทำสัญญาหมายถึงสิทธิที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจนะคะ อันนี้เราก็จะจบในเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ท้ายนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะทำในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์หน้า 164 ถึงหน้า 165 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือเราเรียกว่าพว.ท้ายนี้ผู้จัดทำขอขอบพระคุณเนื้อหาจากหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.และภาพพื้นหลังจากคุณครูเอ็มขอบคุณมากค่ะ